ลองจินตนาการดูถ้าวันหนึ่งคุณฟื้นขึ้นมาในห้องมืดเย็นเฉียบ และพบว่าเงาที่ยืนอยู่ตรงหน้า ไม่ใช่คนอื่น แต่คือตัวคุณเองที่กลับมาจากความตาย พร้อมความจริงที่ภรรยาของคุณพยายามซ่อนมาทั้งชีวิต นี่คือเรื่องของมหาเศรษฐีที่ถูกภรรยาทำร้ายเกือบตาย แต่เมื่อเขาฟื้นขึ้นมา กลับพบว่าความน่ากลัวที่สุด ไม่ใช่การถูกฆ่า แต่คือความจริงที่เขาลืมไปเอง อย่าเพิ่งกดออก เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนี้ จะทำให้คุณตั้งคำถามกับความจริงในเงาของตัวเอง แสงสละ กระพริบเหนือศีระ กลิ่นสนิมโลหิตลอยแต่ปลายจมูก เขาคีรมหาเศรษฐีผู้กองซัด ลืมตาขึ้นท่ามกลางความมือที่รัดตัวเหมือนงูเยะ ผิวเยะของพื้นกระเบื้องกดทับหลังเขา ความชี้ซึมผ่านเสื้อ ไหลลงสันหลัด เสียงหยดน้ำติ๊งติ๊งดังสะท้อ ยิ่งทำให้ลมหายใจเขาแผ่วสัตว์ คีระพยายามขยับนี้ แต่ความเจแล่นว่าปราวไฟชา เหมือนกระดูกถูกบิดจนเกินแต่ ความทรงจำผุดขึ้นทีละภาพ ใบหน้าภรรยาของเขาละลิ ดวงตาที่เคยอ่อนโย กลับแข็งกร้า วาวแปลกประหลา เธอยกของหนักบางอย่าง ฟาดลงบนหัวเขา ก่อนโลกทั้งใบจะดับซะ คีระจำได้ ความอุ่นของเรือ ไหลรินลงข้างแก้ เสียงกระซิบของเธอชิดหู เธอไม่ควรรู้เรื่องนะ ลมหายใจของเขาขาดหัว แล้วความว่างเปล่า แต่ตอนนี้ หัวใจเริ่มเต้ ช้า แต่หนัก เหมือนถูกดึงกลับจากนรกสีหม เปลือกตาเปิดขึ้นกว้างกว่าเดิม มีเพียงแสงแถบเล็กๆรั่วผ่านประตูเหล็ก แสงนั้นสว่างจนบาดดัว แต่เขากลับจ้องมัน ราวกับมันคือหลักฐานเดียวที่บอกว่าเขายังไม่ตา เสียงขูดกราดเบาๆลอยเข้ามา เหมือนมีใครบางคนลากโลหะบนพื้น แต่มันอยู่ใกล้ ใกล้เกิด คีระฝืนพลิกตัว นิ้วปัดไปโดนบางอย่าง วัตถุเยะแข็ง เป็นโทรศัพท์ของเขาเอง หน้าจอแตกเป็นเสี้ย แต่ยังส่องแสงริบหอน บนหน้าจอ ข้อความสุดท้ายที่เขาพิมพ์ค้างไว้ ก่อนถูกทำร้า ขึ้นมาอย่างช้าๆและลิฉันรู้ว่าคอทำตัวอักษรหยุดลงครึ่งประสระโอ เหมือนลมหายใจของเขาในคืนนะ คีระกลืนน้ำลายที่ขมจนแสบคอ มือสั่นจนแทบควบคุมไม่ได้ แต่เขารู้อย่างหนึ่ง ถ้าเขาช่วยตัวเองออกไปไม่ได้ ความจริงที่เขาพยายามเปิดเผย จะถูกฝังไปพร้อมร่า เสียงประตูเหล็กดังแก๊น ช้าแต่ชัดเจ เหมือนฝีเท้าที่กำลังก้าวเข้ามา ราวกับมีใครรู้ว่าเขาตื่นแล้ว ลมหายใจของคีระสะดุด กลิ่นน้ำหอมที่เขาคุ้นเค ลอยมาตามลม หวาน แต่เยะ เย็นจนสันหลังหาย คีระ เสียงนั้นดังขึ้น อ่อนโยน แต่แฝงบางอย่าง คีระจำได้ดีเกินสระไม้มาลาย ประตูเปิดออก ร่องแสงเฉือนความมือออกเป็นสองฝั่ง และสิ่งที่เขาเห็น คือใบหน้าที่เขาเคยรัก แต่ตอนนี้ มันบิดเบีย แฝงรอยยิ้ที่ทำให้เลือดในกายเขาไหลย้อนกลับ คีระขยับถอย หัวใจเต้นถี่จนเหมือนจะฉีกซี่สระโอ แต่ละลิกลับย่างก้าวเข้ามาช้าๆปลายรองเท้ากระทบพื้นแตะๆเหมือนนับเวลาที่เหลือให้เขา เธอก้มลง เอื้อมมือมาจับคางเขา ปลายนิ้วเยะเหมือนน้ำแขะ ยกหน้าของเขาให้มองเธอตรงๆดีใจนะที่เอยังไม่ไปหาย คีรารู้ทันที ว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น เลวร้า ยิ่งกว่าในคืนนะ และก่อนที่เธอจะเอ่ยคำต่อไป เสียงบางอย่าดังขึ้นจากด้านหลังละลิ เสียงที่ทำให้ดวงตาเธอสั่นไห คีระมองเลยไหลเธอไป แล้วเลือดในกายเขาก็เยชี้ เพราะมีเงาหนึ่ง สูง นิ่ง ยืนอยู่ในมือ เงาที่เขาจำได้ดี ทั้งที่มันไม่ควรจะมีชีวิตเหลืออยู่เลย เงานะ ค่อยๆเอนตัวออกจากความมือ เผยให้เห็นเขาโครงใบหน้าที่คีระ เคยเห็นเป็นครั้งสุ ในคืนที่เขาตา ผิวซีดขา ดวงตาไร้แส ราวกับถูกดูดวิญญาออกไปแล้วครึ ละลิชะงัก รอยยิ้มของเธอหุบลงในทันที เหมือนถูกมีดกรีดกลางอากาศสระไม้มาลายไม่ใช่ เสียงเธอสั่น คำพูดติดคาในลำคอ คีระมองภาพตรงหน้า หัวใจเขาเต้นถี่ แต่ความเจกลับเบาบางลง เหมือนประสาทรับรู้อื่นถูกเร่งขึ้น เพื่อให้เขาเห็น เพื่อให้เขารู้ว่ามันไม่ใช่ภาพหลอ เงานั้น ค่อยๆเอียงศีรษะ เหมือนกำลังฟังเสียงหัวใจของทั้งสองคน เต้นประสา และลิถอยหลัง ฝ่าเท้าสะดุดกระเบื้อง ดังแกรก เสียงเล็กนิดเดียว แต่ก้องในหูคีนราวระเบิด คีระ เธอหันกลับมา ดวงตาเบิกว่า นั่นไม่ใช่ฉัตรทำไม เงานั้นยื่นมือออกมา ยาว เรียว เหมือนนิ้วที่ถูกดึงจนเกินขาด มันชี้ตรงไปที่ลลิ ช้าช้า เนิบเนิบ เหมือนกำลังตัดสินโทษ ลมหายใจของคีระสะดุด เพราะเขาจำมือแบบนั้นได้ จำผ้าแขนขาดขาดที่ติดอยู่ปลายนี้ได้ จำกลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อบนผิวนั้นได้ดี มันคือร่างของชายที่ถูกพบในห้องเก็บของ เมื่อเดือนก่อน ชายที่ถูกระบุว่าฆ่าตัวตา ทั้งที่คีระรู้อยู่แก่ใจว่า เขาไม่เคยฆ่าตา เงานั้น ค่อยๆก้าวมาข้างหน้า พื้นกระเบื้องสั่นเบาๆแรงสั่นมากพอให้ฝุ่นปลิวลอยขึ้นจากพื้น ลลิร้อง เสียงสูง พร่า เหมือนเส้นเสียงถูกบิด ถอยไป เธอตะโกน แต่ขาของเธอแข็ง เหมือนถูกตรึงฝังลงพื้น คีระพยายามยันตัวขึ้น แขนสั่น ลมหายใจหนัก แต่เขาต้องลุก ต้องรู้ว่าเงานั้น กลับมาทำไม กลับมาเพราะใคร ผนังทั้งสี่ด้านเหมือนหดเข้าหากัน ความมือข้นขึ้น และเงานั้น หยุดตรงกลางแสงรั่วจากประตู เงายกมือขึ้นอีกครั้ง และคราวนี้ มันชี้ไปทางคีระ คีระกลั้นหายใจ กลิ่นเลือดเก่าที่ติดเสื้อ ผสมกับกลิ่นชี้ในห่อ ตีเข้าจมูกจนแสบ นิ้วของเงาสั่น กระตุก เหมือนจะพูดบางอย่าง ผ่านปลายนี้ที่ขาดขาดแหว่งแหว่งนะลลิหันไปมองคีระ สีหน้าของเธอซีด ราวกับเพิ่งรู้ว่าเรื่องทั้งหมด กำลังวกกลับมาหาเธอเอง คีระ เสียงเธอเบา แทบเป็นลอลิงมอมะหอหีบ เธอเห็นมะ มันมันกำลังจะบอกอะไรสักอย่าง เงาเอียงหัวช้าช้า เหมือนยืนยันคำพูดเธอ คีรารู้สึกถึงชีพจรของตัวเอง เต้นหนัก กระแทกซี่สระโอ จนเหมือนจะทะลุออกมา เงาเริ่มขยับปาก แม้จะไม่ควรมีเสียง แต่เสียงนั้น กลับดังชัด ในห้วงสมองของทั้งสองคน เสียงที่เยะ ชี้ และแตกพร่า จนผนังทั้งห้อสั่นไหว คอ รู้อยู่แล้ว ว่าใคร ทำให้ฉัดต้อ ลลิน่าซีดเผือด เข่าทรุดลง มือกุมอก ราวหัวใจถูกบิดบี คีระหันไปมองเธอ แต่ในวินาทีนั้นเอง เงา ก้าวพรวดมาข้างหน้า เร็วผิดธรรมชา ลมห้องแตกกระจาย เหมือนอากาศถูกตัดด้วยใบมี และคีระเห็นมัน เห็นชัดเจ เงานั้น กำลังยื่นมือผ่านศีรษะลลิ ชี้ทะลุออกด้านหลัง เหมือนกำลังดึงบางอย่างออกมาช้าๆบางอย่าง ที่ทำให้ลมหายใจของเขาหยุดนิ่งทันที ลลิ ตัวแข็ง ดวงตาเบิกว่า เหมือนถูกตรึงด้วยความกลัด ก่อนเสียงหายใจของเธอจะสะดุด สั้น ที่ แล้วแผ่วลงราวจะขา เงานั้น ชะลอการขยับ มือที่สอดผ่านศีรษะลลิ ค่อยๆดึงบางอย่างออกมา แสงสละบนเพดานสะท้อนวัตถุเละนั้น เป็นเงาวูบวาบ เหมือนแสงมีดในความมือ คีระเพ่งมอง หัวใจเต้นกระแทกซี่สระโอ จังหวะรุนแรงจนน้ำตาแทบไหล สิ่งที่เงาดึงออกมา ไม่ใช่เลือด ไม่ใช่เส้นผัก แต่เป็นวัตถุคล้ายเศษกระดา หนา แหว่ง ยับ เหมือนถูกขยำเก็บซ่อนไว้มานาน เงายื่นเศษกระดาษนั้นให้เขา ปลายนิ้วสั่น เหมือนต้องใช้แรงทั้งหมดจากอีกโลก เพื่อส่งมอบหลักฐานนี้ คีระยื่นมือไปรับ มือสั่นจนแทบจับไม่ได้ กระดาษเก่า เยะ ขอบมีคราบสีน้ำตาลเข้ม กลิ่นอับเหมือนถูกเก็บในห่อที่ไม่มีอากาศ เขาค่อยๆคลี่มันออก แสงริบหรี่ว่าสะท้อนตัวอักษรที่ถูกเขียนด้วยลายมือรีบร้อ ตัวอักษรที่เขาจำได้ ลายมือของเขาเอง ข้อความแรกบนกระดาษ ทำเอาเลือดในกายเขาหยุดหาย ถ้าฉัตรเป็นอสรไม้มาลาย คือพระเทลลิ และเธอไม่ควรรอดไปมากกว่านี้ คีระนิ่ง สมองเหมือนถูกกดจนแทบแตก เขาไม่จำว่าตัวเองเคยเขียนมัน แต่ลายมือคือลายมือเขา ตัวสะกดขาดขาด คือแบบเดียวกับที่เขารีบจดทุกครา ลลิเงยหน้า ดวงตาเลื่อนลอย เสียงสั่นเหมือนลมหายใจหลุดร่อ ไม่ ไม่ใช่เธอเขียน เธอจำไม่ได้ คีระ ไม่ใช่เธอ คำพูดของเธอเหมือนมีอะไรทิ่มแทง ไม่ใช่เพียงความโกหก แต่เป็นความจริงบางอย่างที่ซ่อนอยู่ เงานั้น ผงกหัวช้าๆ คล้ายยืนยันว่าคีระเคยเขียน แต่เขาเขียนเมื่อไหร่ และทำไมถึงเขียน เขาจำไม่ได้เลยสักเสี้ย กลิ่นเยกของลมห้อง เริ่มเข้มขึ้น เหมือนมีอะไรเน่าเปื่อยอยู่ตรงใกล้ๆเสียงฝีเท้าเบาๆของเงานั้น เริ่มถอยห่าง แต่สายตาของมัน ยังคงจ้องคีระ แน่น นิ่ง เหมือนรอให้เขาเข้าใจบางอะ ลลิร้องอีกครา คราวนี้เสียงต่ำ แห้ง เหมือนถูกขุดออกมาจากลำคอที่ว่างเปล่า เธอไม่รู้หรอก คีระ ว่าเราทำอสรไม้มาลาย เพื่อปกโป้เธอ คำว่าปกโป้ สะท้อนในหัวเขา เหมือนค้อนตีซ้ำๆจนภาพบางภาพเริ่มย้อนกลับมา เสียงทะเลาะ เสียงขู่ เสียงผู้ชายคนหนึ่งร้องขอชีวิต ชายคนนั้น คนที่ถูกพบในห้องเก็บของ เสียงนั้น เขาเคยได้ยินก่อนเขาตกกระแทกพื้นในคืนนะ คีระตัวแข็ง ลมหายใจสะท้อนแรงในอก ความจริงบางส่วนเริ่มเชื่อมต่อกัน แต่ยังไม่สมบูรณ์ เหมือนมีชิ้นส่วนหนึ่งหายไปจากภาพ เงานั้น หยุดนิ่งตรงประตู เงากระพริบสั้นๆคล้ายกำลังเลือน หรือถูกดึงกลับไปยังที่ที่มันจากมา คีระรีบพูด เสียงสั่นจนแทบฟังไม่ออก รอ อย่าเพ้อไป ฉัน ฉันต้องรู้ว่า เงาหันกลับมาครึ่งตัว ดวงตาที่ว่างเปล่า กลับสะท้อนอะไรบางอย่าง เหมือนเศษความทรงจำของเขาเอง มันอ้าปาก ช้า มาก จนเวลารอบตัวเหมือนหยุดไหล เสียงแตกพร่าของมัน ดังขึ้นอีกครา คีระ เธอ ไม่ได้ถูกหัตถรยา แค่ฝ่าเอ แต่เธอ เสียงขาดหาย เหมือนถูกฉีกออกกลางอากาศ ก่อนบางสิ่งบางอย่าง ปรากฏขึ้นด้านหลังเงานั้น รวดเร็วจนเขาแทบไม่เห็นรูปร่าง บางสิ่งที่ทำให้เงา สะดุ และคีระ รู้ทันที ว่าความจริงที่เลวร้ายกว่านั้น กำลังคืบคลานเข้ามาใกล้กว่าเดิมมากยี่ บางสิ่ง ที่โผล่มาด้านหลังเงานะ รวดเร็ว เงียบ เหมือนไร้น้ำหนัก มันแทรกตัวผ่านเงา เหมือนควันสีหม แต่กลับมีแรงพอ ทำให้เงาสะบัด บิดเบีย ราวกับถูกฉีกออกเป็นสอส่วน คีระผงะ มือกำกระดายับ หัวใจเต้นรัวจนหูอื้อ ลลิเงยหน้า ดวงตาเบิกค้าง เหมือนรู้จักมัน ตั้งแต่ก่อนมันจะมาถึงที่นี่เสียอีก ควันหม่นนั้น ค่อยๆรวมตัว จับเป็นรูปร่าง ไม่ใช่คน ไม่ใช่เงา แต่เป็นเงื่อนปมของบางอย่าง ที่กำลังคลี่ออกจากความลับที่เธอฝันไว้ เสียงแตกพร่า ดังจากกลางมวลควัน เธอ ไม่ควรขุด ลลิสายหัวแรง ไม่ใช่แบบนะ ฉันพยายามจะหยุดทุกอย่าง ฉันทำเพื่อเธอคีระเชื่อฉัน แต่คีระ ไม่อาจละสายตาจากสิ่งที่ควันกำลังทำ มันยื่นแขนออกมา ยาว บิด เหมือนเถาวัลย์แห้งจัด โอบรอบเงาที่กำลังจะเลือนหาย เงานั้นพยายามดิ้น ร่างแต่เป็นเส้นแสงสัตว์ เหมือนจะส่งข้อความอีกครา แต่ควันกลับบีบแน่น เสียงดังปึด เหมือนสายไฟถูกดึงจนขา เงาจางหาย เหลือเพียงเสียงสะท้อน ลอยอยู่ในห้อ คีระ เธอ ต้อระวัด เสียงดับลงก่อนจะขึ้นคำสุดท้าย ปล่อยให้ความหนาวจับสันหลัดเขาแน่นขึ้นกว่าเดิม ควันหม่นนั้น หันมาช้าๆเหมือนรู้ว่าคีระกำลังจ้อง รู้ว่าเขาได้ยินสิ่งที่มันไม่ต้องการให้ได้ยิ พื้นรอบตัวเริ่มเยะ ชี้ เหมือนห่อกำลังหายใจ กำลังบีบเขาให้ถอยจนติดกำแพง และลิคลานเข้ามาหาเขา มือสั่น เสียงหอบ คีระฟังฉัด มัน มันเกี่ยวกับคืนนะ คืนที่เธอ ไม่ควรฟีขึ้นมาอีก คำว่าไม่ควรฟี ทำเอาคีนชะงัก ขนลุกตั้ง เหมือนบางส่วนในสมอง กำลังจะเปิดออก เหมือนลิ้นชักที่ถูกล็อกมาตลอดหลายปี ควันหม่นนั้น กระตุก เหมือนหัวเราะเบาๆ ก่อนมันจะคืบเข้ามาใกล้ ทีละนิด ทีละนิด ช้า แต่หนักแน่ เหมือนมันกำลังเลือกเป้าหมาย คีระก้าวถอย ข้อเท้าเจ แต่เขายังฝืน ลลิ เขาพูดเสียงต่ำ บอกฉัด ตอนนี้ ทันที คืนนั้นเกิดอะไรขึ้น ลลิเม้มปาก สั่น เหมือนคำที่อยู่ในลำคอ คือยาพิษที่พร้อมจะกัดทำลายทุกอย่าง ควันหม่นหยุดนิ่งตรงกลาง แผ่กว้าง เป็นรูปโค้งคล้ายปากที่ไม่มีฝา มันกระซิบ เสียงแตกพร่า แต่ชัดเจนพอให้ทั้งห้อสั่นไห เธอ ไม่ใช่เยื่อ คีระ ในคืนนะ เธอ และก่อนที่เสียงนั้นจะพูดจบ ประตูเหล็กด้านหลัง ดังโครม เหมือนมีบางสิ่ง หนัก ใหญ่มาก กระแทกเข้ามาจากอีกฝั่ง ทั้งควัน ทั้งละลิ ทั้งคีน หันไปในทิศเดียวกัน บางสิ่ง กำลังพยายามเข้ามา และคีระ รู้สึกได้ทันที สิ่งนั้น รู้จักเขา ใกล้ชิด เกินกว่าจะเป็นแค่เงาผีจากอดีต มันกำลังมา เพื่อเติมคำสุดท้าย ของประโยคที่ทุกคน พยายามหยุดไม่ให้เขาได้ยิ เสียงกระแทกประตูดังอี หนักกว่าเดิม แรงจนผนังสั่น ฝุ่นปลิวร่วงลงจากเพดานเหมือนฝนสีหม ลลิสะดุ้ง รีบคว้าบ่าคีน มือเยะ สั่น แต่จับแน่นจนเขารู้สึกเจ ไม่ มันไม่น่าตามมาได้ เธอพึมพำ เหมือนพูดกับตัวเองมากกว่าเขา คีระขยับตัว หัวใจเต้นถี่ เสียงในอกดังจนกลบเสียงลมหายใจของตนเอง ควันหม่นนั้น ขยับถอย เหมือนแม้แต่มันเอง ก็ไม่อยากอยู่ใกล้ประตูที่กำลังสั่งนั่น ประตูเหล็กบุบเข้าเป็นหลุ รอยนิ้ว ห้านิ้ว ชัดเจน ยาวผิดรูปร่างมนุษย์ ราวกับมือที่ถูกดึงยืดจนเกินความเป็นไปได้ เสียงครืดของโลหะขูดกับพื้นดังแทรกเข้ามา แผ่ว ต่ำ เหมือนใครบางคน ลากของหนักตามมืดมิดของทางเดิน คีระหายใจตื้น แต่ความรู้สึกคุ้นเคยบางอย่าง ผุดขึ้นกลางใจ คุ้นเกินไป จนทำให้ท้องไส้ขาวบิดเกร็ง เขารู้เสียงนะ เขาเคยได้ยินมัน หลายครั้ง ทั้งในฝัน ทั้งในคืนที่เขาเกือบตา ลลิรู้ว่าเขาจำได้ เธอส่ายหัวแรงจนผมรุ อย่าคีระอย่าคิดถึงมา อย่าให้มันรู้ว่าเธอจำได้ แต่สายไปแล้ว เสียงกระแทกครั้งสุดท้ายดังโครม ประตูเหล็กเด้งหลุดออกจากบาน กระแทกพื้นจนสะเก็ดย้อยแตกเป็นเสี้ย เงาดำมือหมาค่อยๆก้าวเข้ามา ก้มศีรษะ ลอดผ่านวงกว้างของช่องประตูที่มันงัดจนบิ ควันหม่นรีบถอยกรูด กระจายเป็นเส้นหม่นแตกกระจุย เหมือนกลัวสิ่งนี้มากกว่าความตายเอเอง คีระเงยหน้ามอง ลมหายใจหยุดไปครึ่งวินาที รูปร่างนั้น สูง โค้ง ไหล่ห่อเหมือนคนที่เคยได้รับบาดเจ็บรุนแรง แต่สิ่งที่ทำให้คีระขาอ่อน ไม่ใช่ร่า ไม่ใช่เงา แต่เป็น เสียงกระซิบที่ดังแผ่วจากมัน เสียงเดียวกับคืนที่เขาจำอะไรไม่ได้ เสียงที่ลากเขาลงสู่ความมืด ก่อนเขาจะฟีขึ้นบนพื้นเยะนี้ คีระ ฉัด ยังอยู่ ละลิกรีดร้อง เธอผลักคีนให้ถอยหลัง แต่เขายืนนิ่ง เหมือนเท้าถูกตรึงลงพื้น เพราะตอนที่เงาดำก้าวเข้ามาในแสง คีระก็เห็นใบหน้ามันชัดเจน ไม่ใช่หน้าของผี ไม่ใช่ของโจร ไม่ใช่ศัตรูที่เขาไม่รู้จัก มันคือใบหน้า ของเขาเอง แต่บิดเบีย เยะ ซีด เหมือนร่าที่ไม่ควรถูกดึงกลับมาจากใต้พือ ละลิร้องไห้ เธอเข่าอ่อน ฉันพยายามซ่อนมันแล้ว ฉัน ฉันคิดว่าเธอจะไม่นึกถึงมันวา มันคือครึ่งหนึ่งของเธอ ที่ไม่ควรกลับมาเลย คีระมองตาเอง อีกคีระ ผู้มีดวงตาว่างเปล่า ลึก เหมือนไม่มีจุดจบ แต่สะท้อนความทรงจำบางอย่าง ที่เขาไม่อยากนึกถึง เงานั้นยกมือ ยาว บิด แต่สั่นเล็กน้อย เหมือนเจ็บ เหมือนโหยหาอะไรบางอย่าง มันชี้ไปที่อกของคีระ แล้วกระซิบอีกครา เสียงชัด หนัก จนพื้นสั่น เธอ ไม่ตา คีระ แค่ แยกออกมา คีระตัวชา หัวใจเหมือนหยุดเต้น และในวินาทีที่ความจริงเริ่มเปิดออก เงามือหมานั้น ก้าวเข้ามาใกล้ ช้า แน่น เหมือนกำลังจะรวมกลับเข้ามาเป็นหนึ่งเดียวกับเขาอีกครั้ง ละลิเอื้อมมาห้าม ตะโกนทั้งน้ำตา แต่คำเตือนของเธอ มาถึงช้าเกินสระไม้มาลาย ตอนที่เงานะ ยื่นมือเข้ามาใกล้คีระ ทุกอย่างในห้อ เหมือนหยุดนี่ ลมหายใจ เสียง แม้แต่ความกลัด ถูกแขวนค้างกลางอากาศ เหมือนรอให้บางสิ่ง ตัดสินชะตา คีระ มองแต่เองที่บิดเบียอยู่ตรงหน้า แล้วจู่ๆภาพหนึ่งก็แล่นกลับเข้ามาในหัว ภาพคืนนะ คืนที่เขาคิดว่าตา ไม่ใช่ละลิ ไม่ใช่เงา ไม่ใช่ใครทั้งนะ แต่เป็นเขาเอง ที่ผลักความโกรธ ความกลัว ความแค้น ออกจากใจ ดันมันออกไปจนกลายเป็นร่า กลายเป็นเงานี้ ครึ่งหนึ่งของเขา ที่ไม่อยากอยู่ในโลกใบเดอ เงามองเขา ดวงตาว่างเปล่า แต่ลึกลงไป มีเศษความเจที่เขารู้ดี เพราะมันคือความเจของเขาเอง คีระยกมือ สั่น แต่มั่นคงพอ แต่ปลายมือของเงานั้น พอแล้ว กลับมาเถอะ เขากระซิบ เสียงแผ่วจนแทบไม่ออกจากริมฝีปาก ฉัน ไม่หนีแล้ว ละลิร้องห้าม แต่สายไปแล้ว เงานั้น ชะงัก สั่น เหมือนลมหายใจที่ถูกกลั้นมาหลายปี ก่อนร่างของมัน จะเริ่มแตกเป็นเส้นหม่น ลอยย้อนกลับเข้าอกคีน ช้าช้า ทีละลมหา ความเยะแล่นผ่านผิวเขา แล้วอุ่นขึ้น เหมือนความกลัดทั้งชีวิต กำลังถูกเก็บคืนเข้าที่ คีระทรุดลงกับพื้น ลมหายใจหนัก แต่มั่นคงกว่าเดิม ละลิคืบเข้ามา มือสั่น แต่เต็มไปด้วยน้ำตาที่ไม่ได้หลบซ่อนอีกต่อ คีระ ฉันขอโทษ ฉันกลัวว่าเธอจะเจ ฉันพยายามขังคลื่นนั้นของเธอไว้ คีระมองเธอ ดวงตาไม่ใช่ความว่างเปล่าเหมือนก่อน แต่เต็มไปด้วยความเข้าใจ และเศร้าลึกที่ซึมลงถึงกระดู เขาส่ายหัว เบา ช้า มันไม่ใช่เรื่องของเธอคนเดนนี ฉันเอง ก็ซ่อนไว้นานเกินสระไม้มาลาย เงามืดที่เคยก่อตัวอยู่รอบห้อ เริ่มจาง เหมือนหมอกที่โดนแสงเช้า ควันหม่นสลายตัว เหลือเพียงกลิ่นชื้อจางๆ กับความเงียบที่กลับมาอย่างอ่อนโยน ประตูเหล็ก บิน บุบ แต่ไม่ขยับอีก โลกภายในห้อกลับสู่ความนิ่ง ไม่ใช่ความกลัด แต่เป็นความว่าง ที่พร้อมให้เริ่มต้นไหม คีระยันตัวขึ้น แม้เจ แต่ยืนเองได้ เพราะตอนนี้ เขาไม่ขาดคลื่นไหนอีกต่อสระไม้มาลาย เขายื่นมือให้ละลิ เธอกุมมัน แน่นพอจะบอกว่าเธอยังอยู่ แต่ไม่แน่นจนเหมือนจะบังคับชะตาเขาเหมือนในอดีต ทั้งคู่เดินออกจากห้อ แสงจากทางเดิน สาดเข้ามา อบอุ่น ไม่บาดตาเหมือนแต่ก่อน คีระ สูดลมหายใจลึก ครั้งนี้ ไม่ใช่เพราะความกลัด แต่เพราะมันคือครั้งแรก ที่เขารู้สึกมีชีวิต อย่างแท้จริง และในความเงียบก่อนก้าวต่อไป เขาได้ยินเสียงสุดท้าย แผ่วเบา จากในอกของตัวเอง ขอบคุ ที่รับฉัดกลับมา คีระยิ้มบาง ไม่ใช่เพราะความสุข แต่เพราะเขาไม่ต้องต่อสู้กับเงาของตัวเองอีกต่อ เรื่องราวในห้อนั้น จบลงแล้ว อย่างเงียบงา และเต็มไปด้วยรอยแผล ที่สักวะ อาจกลายเป็นเพียงเงาจางในความทรงจำ แต่ตอนนี้ ทั้งเขา และลลิ ได้ออกจากความมืด พร้อมก้าวสู่ชีวิตที่ไม่ต้องหลบซ่อนอีก นี่คือจุดสิ้นสุด และจุดเริ่มต้น ของคีระคนใหม่